บ้านเก่าแถวชนบทของพ่อแม่กำลังจะขาย พ่อกับแม่เลยเรียกลูกทั้งสามคนกลับมาปรึกษากัน แต่ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะทำให้ใจฉันชาไปหมด
พ่อพูดแบบนี้ บ้านเราจะขายได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
สักหกล้านบาทนะลูก
หกล้าน เยอะขนาดนี้ดีเลยพ่อ ผมเพิ่งไปดูรถมา มีเงินซื้อรถแล้วเว้ย
เอ่อพ่อครับ งั้นสิ้นปีนี้ผมขอเตรียมตัวแต่งงานเลยนะครับพ่อถึงตอน
พ่อครับ ผมยังดูบ้านไว้ในเมืองอีกหนึ่งหลัง พ่อซื้อให้ผมนะ
วางใจเถอะลูก เรื่องเนี้ยพ่อกับแม่คิดไว้หมดแล้วว่าจะทำยังไงกับเงินก้อนนี้ เดียกับตาเนี่ยเอาไปคนละสองล้านนะลูกนะ ส่วนอีกสองล้านเนี่ยเดี๋ยวพ่อกับแม่จะเก็บเอาไว้ใช้หลังเกษียณ
งานแต่งก็หายห่วงเลยทีนี้
แม่คะ แม่ลืมใครบางคนไปหรือเปล่าคะ
แม่แกเขาก็แบ่งถูกต้องแล้ว การแบ่งสมบัติ ไม่มีใครที่ไหนแบ่งให้กับลูกสาวหรอก อีกอย่างแกก็แต่งงานออกเรือนไปแล้ว
ใช่ ถ้าเอาเงินให้กับน้องอันก็เท่ากับว่า เอาเงินให้กับน้องเขยสิ
พ่อคะ ถ้าอย่างนั้นหนูขอถามพ่อหน่อยนะคะ หลังจากที่เราขายบ้านกับที่ดินนี้ไปแล้ว พ่อกับแม่จะไปอยู่ที่ไหนคะ
เมียตาเนี่ยเขาเพิ่งจะคลอดลูก พ่อกับแม่ไปอยู่ด้วยอ่ะ คงไม่สะดวก ส่วนเดียเพิ่งคบหาดูใจกับแฟนยิ่งไปอยู่ด้วยยิ่งไม่ได้เลย พ่อกับแม่ ก็จะไปอยู่กับอันนั่นแหละ
พี่ว่าแบบเนี้ยดีที่สุดแล้ว คนเป็นน้องดูแลพ่อแม่ เหมาะสมที่สุดละ
ดี งั้นเอาตามนี้ก็แล้วกันนะทุกคน อัน ลูกไปเตรียมห้องไว้ให้พร้อมเลยนะ อาทิตย์หน้าพ่อกับแม่จะย้ายเข้าไปอยู่เลย
ลูกอัน เดี๋ยวลูกซื้อสามล้อไฟฟ้าให้พ่อกับแม่ด้วยนะลูกนะ เวลาพ่อกับแม่อยากจะไปไหนเนี่ยจะได้ไม่ต้องรบกวนลูกไง
แล้ว อนาคตล่ะคะ
อนาคตอะไรเหรอลูก
นี่ พ่อกับแม่จะให้หนูเลี้ยงดูไปตลอดชีวิตเลยเหรอคะ
นี่น้องอัน น้องอันพูดแบบนี้หมายความว่าไง พ่อกับแม่ก็ย้ายไปอยู่กับน้องอัน น้องอันยังจะกล้าขับไล่พวกเขาอีกเหรอ
ใช่ อันจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทุกคนทำแบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมมั้งคะ ตอนแบ่งสมบัติก็ไม่มีของหนูแม้แต่แดงเดียว แต่พอจะหาคนเลี้ยงดู กลับกลายเป็นหนูที่ต้องดูแลทั้งหมด ทำไมหนูซวยแบบนี้คะ
บรรพบุรุษของเรา เขาก็แบ่งกันแบบนี้ทั้งนั้น ไม่มีใครแบ่งให้กับลูกสาวหรอก
พ่อนี่เป็นคนตลกมากเลยนะคะ
อัน พูดแบบนี้หมายความว่าไง
หมายความว่ายังไงอย่างนั้นเหรอ ตอนพ่อกับแม่ไม่สบายเข้าโรงพยาบาล พี่เคยออกเงินค่ารักษาไหม ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน พี่เคยออกเงินซื้อไหม แล้วสงกรานต์พี่เคยกลับบ้านบ้างไหม พอรู้ว่าพ่อกับแม่จะขายบ้านได้ พี่ก็รีบกลับมาเป็นคนแรกเลย
ก็พี่ตาลเขายุ่งๆอ่ะเขายุ่งอยู่กับงาน น้องอันก็เป็นน้อง เสียสละหน่อยจะเป็นอะไรไป ทำเป็นขี้งกไปได้
พี่ใจกว้างมากใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเงินสองล้าน พี่ก็ไม่ต้องเอาสิ
เออพี่
คนเป็นน้องก็ต้องรับผิดชอบ อันนี้หนูเข้าใจ แต่ไม่ใช่มารับผิดชอบทุกอย่างแบบนี้ ตอนนี้คนทั้งหมู่บ้านเขาก็หัวเราะเยาะบ้านของเรา มีลูกชายสองคน วันๆไม่ทำอะไร เกาะพ่อกับแม่กินไปวันๆ ไม่เคยคิดที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อกับแม่ เราสามคนต่างก็เป็นลูก พวกพี่สองคนมีสิทธิ์อะไรมาบังคับหนู ตั้งแต่เล็กจนโต หนูก็โดนเอาเปรียบมาโดยตลอด ครั้งนี้ใครหน้าไหนอย่าหวังว่าจะมาเอาเปรียบหนูได้เลย
อัน นี่ลูกพูดอะไรของลูกเนี่ย ลูกพูดเลื่อยเปื่อยไปแล้วนะ ลูกมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่ามันก็ถูกต้องแล้วนี่ หรือว่าไม่ใช่
ถูกต้อง ลูกไม่ต้องไปสนใจคนอื่นหรอก ถ้าลูกไม่เลี้ยงดูแลพ่อแม่ ลูกก็เป็นคนอกตัญญู
แม่คะ แม่พูดถูกที่สุดเลยค่ะ แต่แม่อย่าลืมนะคะ ว่าบ้านของเรามีพี่น้องสามคน นอกจากแม่จะบอกว่าลูกชายทั้งสองคนของแม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน
นี่แกพูดว่าอะไรนะ คอยดูนะ วันนี้ฉันจะตีแกให้ตายคามือเลย
ตั้งแต่หนูจำความได้ หนูก็รับรู้ถึงความลำเอียงของพ่อกับแม่มาโดยตลอด พวกพี่ทั้งสองคนมีขนมกินเป็นประจำ มีรองเท้าใหม่ๆใส่ตลอด แต่หนูก็ไม่เคยได้อะไรเลย แม้กระทั่งเรียนหนังสือ หนูยังต้องส่งตัวเองเรียน เงินเดือนของหนูก็โดนพ่อกับแม่เอาไปใช้จนหมดทุกเดือน จนตอนนี้หนูมีครอบครัวแล้ว พ่อกับแม่ก็ยังติดนิสัย ยังเห็นหนูเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของบ้านอยู่เลย เรื่องนี้ให้มันพอแค่นี้เถอะค่ะ
นี่อัน อยากทำอะไร
หลายปีมานี้หนูทนกับพฤติกรรมที่ไม่เท่าเทียมของพวกท่านทั้งสี่คนมามากพอแล้ว เงินหกล้านบาทเนี่ยใครเอาไป คนนั้นก็รับผิดชอบดูแลพ่อกับแม่สิ แบ่งร่วมกันแล้วก็ดูแลร่วมกันสิ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ใครหน้าไหนก็ห้ามเข้าบ้านของหนู